สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่SuchiRa Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็วันนี้มาอ่านเป็นการอ่านประจำเดือนมีนาคมเนาะพรุ่งนี้ก็เอาไม่ใช่พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้จริงๆแล้วแหละพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่1นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 28 นะคะ ที่ต่ายอัดคลิปเนาะก็จะมาอ่านเป็นดวงความรักนะคะ รายเดือนให้กับคนที่มีคู่กรณีนะคะ คนที่มีประเด็นเนาะเป็นคนที่มีคนคุยก็ได้นะคะ ก็คือคุณอยู่ในช่วงเวลาที่หัวใจไม่ว่างอะ่ะเอาเป็นคนที่หัวใจไม่ว่างแล้วกัน ไม่ว่าคุณจะดีลอยู่กับใครก็ช่างนะคะ แต่ว่าขอให้คุณนะคะ เป็นคนที่หัวใจไม่ว่างเนาะคุณก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนการแบ่งราศีแบ่งลัคนานี้ก็แบ่งได้ตามวันเกิดแบบตะวันตกได้เลยนะคะ เพราะว่าของต่ายอ่านเป็นแบบอิงไปทางศาสตร์ตะวันตกเนาะเพราะต่ายเรียนมาเรียนด้วยศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะงั้นศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเอามาลองใช้ดูกับคลิปนี้ ถ้ามันตรงก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะก็ตรงนะคะเพราะต่อให้เป็นศาสตร์ตะวันตกยังไง ถ้ามันไม่ตรงอ่ะ มันก็ไม่ตรง <laughs> ถ้ามันไม่ใช่ดวงของคุณก็คือมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ แต่ถ้ามันเป็นดวงของคุณ ก็ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนมันก็ตรงอ่ะเนาะโอเค งั้นมาลองมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า ชาวลัคนาราศีเมษนะแต่จะได้ energy แบบไหนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ขอ energy ให้กับชาวลัคนาราศีเมษหน่อยค่ะสามใบนะสามใบในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ แต่มองว่าคุณนะ จะได้มีการตื่นรู้นะคะมันเป็นช่วงของการสับเปลี่ยนหมุนเวียนแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างเนาะในเรื่องที่คุณไม่ได้คาดการเอาไว้อะว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะที่ The Judgment นะคะเขา calling เนาะมันถึงเวลาที่จะได้ให้โอกาส ให้อิสรภาพ ให้ได้รับการสะสางนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องส่วนตัวของคุณก็ได้เนาะมันเกี่ยวกับคุณนะคะเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะ มันเกี่ยวกับตัวคุณเน้นๆนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการที่คุณอ่ะได้มีการเสาะแสวงหานะคะ เป็น soul searching เนาะได้ไปอยู่กับตัวเองหรือว่าได้รับรู้เรื่องราว หรือได้เรียนรู้อะไรผ่านมาบ้างแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นช่วงที่แบบว่าทำให้คุณเนาะตื่นรู้นะคะ จากการที่มันเกิดเหตุการณ์กระทันหัน หรือว่าเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์เนาะมันเลยทำให้คุณแบบโอเค <laughs> เปลี่ยนก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่า ทำอะไรแบบกระทันหันอะเป็นเรื่องราวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ไหนมาดูกันซิว่าแล้ว คนที่ทำให้คุณหัวใจไม่ว่างเนี่ยตัวเขานะคะมี energy แบบไหนกันบ้างนะขอ energy ให้กับคนที่มีประเด็น มา เขาพร้อมจะมาเห็นไหม พอไพ่มันออกเร็วอะคือเขาพร้อมจะมาด้วยความที่ว่าเขาพร้อมจะมาคือเขามีแผนด้วยนะเขาวางแผนที่จะเดินทางนะถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณนะคะเขาอยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณเขามีแผนนะคะว่าจะเดินทางมาหาคุณหรือว่ามีแผนที่อยากจะกลับมา เยี่ยมหรือมองคุณอยู่ไกลๆจากที่ไกลๆหรือตัวเขาเองมีแผนที่จะเดินทางนะคะ แต่มองว่าน่าจะเป็นการเดินทางเพื่อความสัมพันธ์นี่แหละเพราะว่าตัวเขาเนี่ย เหมือนไปตระหนักรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาสูญเสียไปเนี่ยเขาจะหลุดลอยให้มันปล่อยไปตามอากาศไม่ได้อีกแล้วเพราะคนที่เขาดีลอยู่ด้วยเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเนี่ยคนที่เขาไม่ได้คุยด้วยแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนคนนี้นะคะซึ่งเป็นไพ่ของตัวแทนของชาวธาตุไฟเนาะหรือตัวเขาเองก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะคะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะคิดถึงคุณมากกว่าคนที่ เขาเนี่ยเขาคนนี้ ยืนนะคะรอที่จะข้ามฝั่ง จากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมองจากที่ไกลๆยืนแบบว่ารอท่าแล้วอะว่าเมื่อไหร่เรือเทียบถึงอะคือเขาขึ้นเรือไปแน่นอน ไปหาใครหาคนที่เขาอาจจะไม่ได้เจอไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะก็คือคนนี้คนที่เป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะซึ่งนั่นน่าจะเป็นคุณแน่นอนแหละเพราะเขาเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณใช่ไหม แล้วมันกลับหัวกันแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณและเขาอ่ะอาจจะไม่ได้คุยกันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ แล้วก็มันมีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่ว่าการที่ไม่ได้เจอกันการที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยมันทำให้เขานะคะสูญเสียโอกาส ในชีวิตไป มันเป็นโอกาสที่แบบว่าเขาสูญเสียไปเสียเวลาไปอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาควรจะทำที่สุดมันควรจะเป็นเวลาที่แบบว่าได้มาอยู่ใกล้ชิดกันดีกว่าไหมอะไรเงี้ยไม่อยากหลุดลอยไม่อยากปล่อยให้เวลาแล้วก็โอกาสแบบเนี้ยมันหลุดไปอีกแล้วอะไรเงี้ย มาดูกันซิว่าแล้ว energy ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะตัวคุณและตัวเขาเนี่ยจะมี energy แบบไหนนะคะมีพลังงานแบบไหน มีอะไรเอามาไฟกัน <laughs> อย่าไฟเลยเนาะอยากให้ทุกคนแบบว่ารักราบรื่นนะคะเป็นรักแบบว่าพูดจาภาษารักนะ ไม่อยากให้แบบ ต้องมีการไฟกันเกิดขึ้นอะไรขนาดนั้นนะคะ มาเดี๋ยวขออนุญาตหยิบ จัดไพ่กันแล้วกันนะคะ กุหลาบสวยเนาะวันเนี้ย วันนี้มีมูแรงด้วยนะ มีน้องมูแรง อันนี้จาก ต้นที่ไหลซื้อมาเองนะคะ มันก็ออกดอก มันจะชอบออกเป็นช่อนะ แต่ว่า สิ่งที่ มูแรงอะ ข้อเสียของมูแรงเวลาที่ตัดออกมาจากต้นนะคะ ดอกมันจะร่วงง่าย แล้วก็จะไม่ทนเหมือนกับกุหลาบสวน อันเนี้ยจะเป็นกุหลาบสวนของคุณยายที่แกปลูกขายเนาะอันเนี้ยวันเนี้ยก็เลยบานพอดีเลย แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นกุหลาบ แบบพันธุ์ฝรั่งนะคะที่ไต่ซื้อ แล้วก็ให้แม่ดูแลให้อะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงที่ฝนตกมากๆอ่ะมันก็ แบบหงอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้กลับมาเริ่มออกดอกแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแบบ ตัดมา <laughs> แบ่งให้ชมกันนะ <laughs> มันกำลังแคระนะคะช่วงนี้ แต่น้องออกดอกมาเป็นพวงขนาดนี้ก็แบบดีใจมากๆแล้ว โอเค มาดูเรื่องราวของเราดีกว่านะคะ จะไม่พูดถึงเรื่องกุหลาบกันแล้ว เรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมษนะ สิ่งที่ กระต่ายนะคะ คอลเลกได้แล้วก็รับพลังงานได้นะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณและเขาเนี่ย มีความรู้สึกคล้ายๆกัน คือมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกแบบเป็นเด็ก มีความรู้สึกที่แบบว่าสดใสอะไรเงี้ย การที่ได้อยู่ร่วมกันอะไรเงี้ย การที่ได้อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ มันทำให้คุณและเขาอ่ะ ต่างก็เป็นเด็กนะคะ อยากมอบมิตรภาพดีๆ แล้วก็ไม่กลัวด้วยเรื่องที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยเสียใจ กล้าที่จะเสี่ยงไปกับความรักเนาะก็อาจจะไม่ใช่กล้าที่จะเสี่ยงหรอก แต่ความรู้สึกดีๆของคุณและเขาที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ คุณและเขาไม่ได้นึกถึงว่าความเสียใจในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบ คือ ก็ไม่ใช่ว่ารักแบบถวายชีวิต แต่ว่ามันเป็นความสุขที่แบบว่า ไม่ได้นึกด้วยซ้ำว่ามันจะเจ็บปวดอะไรเงี้ยไม่ได้นึกด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันจะเจ็บปวดอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่สดใสมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะต้องแบบมีความเจ็บปวดเสียใจอะไรเงี้ย คุณและเขาไม่กลัวเลย ไม่กลัวในเรื่องของความเสียใจนะคะ ที่คนที่เขาพูดว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คือคุณและเขาไม่ได้สนใจคำนี้นะคะ แต่ว่าคุณและเขาเนี่ย enjoy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า enjoy ซึ่งกันและกัน ตัวเขานะคะ ก็เป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเหมือนพระอาทิตย์ ยามเช้านะคะ สิ่งที่คุณตื่นขึ้นมาก่อนสิ่งแรกที่คุณอยากจะทำคือ ส่งเมสเซจไปหาเขานะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าโผล่ขึ้นมาพร้อมกับเช้า ของทุกๆวันคือการที่แบบว่าได้ยื่นถ้วยยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ การได้พูดได้คุย การได้พูดคุยในสิ่งดีๆส่งภาษาดีๆถึงกันเนาะเป็นภาษาแบบชมนกชมไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต่างฝ่ายก็เป็นสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะเป็นอดีตก็ได้เนาะ หรือเป็นช่วงที่คุณและเขาเนี่ยได้เริ่มรู้จักกันใหม่ๆก็ได้นะคะมันทำให้นึกถึงในช่วงนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ย แต่ว่าในปัจจุบันน่ะดูเหมือนว่าคุณและเขาอ่ะ มันมีอะไรทำให้คุณและเขาอ่ะ มีความรู้สึกที่แบบว่า ไม่อยากรอเนาะไม่อยากรออีกต่อไปแล้วไม่อยากไว้เชิงอีกต่อไปแล้วนะคะ สิ่ง ที่ อย่างที่บอกอะ ไม่มีความกลัวใดๆที่คุณและเขาเนี่ย จะข้ามผ่านไปไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่อีกฝ่ายอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกนะคะมีคนเข้าหาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งคู่อะเหมือนกับ โชว์ในสิ่งที่ดีงามโชว์ให้กันและกัน ได้มั่นใจเนาะว่า ตัวคุณและตัวเขาเนี่ย มั่นคงนะกับความรู้สึกนี้ จริงจังนะกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีกับมันรู้สึก appreciate นะคะรู้สึกชื่นใจชื่นชมกับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้มาตัวเขาก็ยินดีกับสิ่งที่คุณให้มาตัวเขา ตัวคุณก็ยินดีในสิ่งที่เขาให้มาตัวคุณเองก็ยินดี พูดแต่พูดผิดด้วยตัวเขายินดีในสิ่งที่คุณให้แล้วก็ตัวคุณก็ยินดีในสิ่งที่เขาให้เช่นกันอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างเป็นอะไรที่แบบว่า ป้อนคำดีๆใส่กันอาจจะป้อนคำหวานก็ได้นะคะแต่บางคนถ้าไม่ได้ป้อนคำหวานแต่ ป้อนในสิ่งดีๆอ่ะ อัดยัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความกลัวไม่มีเลยไม่กลัวเจ็บไม่กลัวที่จะโดนทิ้งหรือว่าเสียดายที่จะไม่ได้รักอะไรเงี้ย คุณทั้งคู่คือแบบว่าอย่างที่บอกอะ energy คุณกับ energy เขาในตอนแรกอะแต่มองว่านะเขาจะเดินทางมาหาคุณแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้เพราะว่าไพ่ของคุณคือ energy ของคุณที่จำได้ก็คือมันจะมีไพ่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมแล้วก็เป็นไพ่ sudden change ก็คือเป็นไพ่ที่แบบ มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในฝ่ายของคุณอ่ะมันเป็นสิ่งที่โชคชะตาผลักดันมาด้วย แล้วก็มันเป็นจุดที่คุณควรจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ พรึบขึ้นมาเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมันไปสอดคล้องกับ energy ของเขาที่เขาอะวางแผนว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณคนที่เขาไม่ได้เจอไม่ได้เห็นหน้ามานานอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคุณอะที่จะมาแต่ฟันธงในคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนสำหรับคนที่รอคอย ใครสักคนที่กำลังจะเดินทางมา เขานะคะจะมาหาคุณแน่นอน แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ เพราะว่าไพ่ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น แล้วไพ่ดีๆขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ การเจอกันในครั้งนี้เนี่ยมีสิ่งที่จะต้องระวังอยู่นะคะ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ 1. การพูดไม่หมด การพูดไม่จบ การ self sabotage นะคะ คือการ ไม่ได้เป็น ตัวของตัวเอง การที่ ไม่ได้เปิดเผย หรืออาจจะเป็นเพราะคุณและเขาเนี่ยตื่นเต้นที่จะได้เจอกันก็ได้เนาะ มันเป็นการตื่นเต้นที่แบบว่ามันทำให้คุณและเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะเนี่ย คุณและเขาอาจจะมีความขัดแย้งจากคำพูด หรือการพูดไม่หมด การพูดไม่ชัดเจน หรือการที่อีกคนนึงไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ระวังความขัดแย้งนะตรงนี้นะ แต่ว่า The Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ มันเป็นการ เปลี่ยนแปลงที่มันไม่ใช่ ความตั้งใจ ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะทำร้ายกัน ถ้ามันมี negative ในความสัมพันธ์ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะกลับมาเจอกันอะคือมันอาจจะเกิดจากความน้อยใจนะคะ ความขัดแย้งในใจ หรือคนรอบข้างก็ได้เนาะที่กำลังเฝ้ามองพวกคุณอยู่อะไรเงี้ย เฝ้ามองดูคุณระหว่างคุณกับเขาอยู่เนี่ย มันเลยทำให้คุณและเขาอะ เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วทำให้คุณและเขาอะอาจจะขัดแย้งกันเองนะคะ ถ้าไม่ได้ขัดแย้งกันเองนะ มันจะมีคำพูดนะคะซุบซิบนินทาจากคนรอบข้างก็ได้เนาะในการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ถ้าสิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือให้คุณและเขานะคะหนักแน่นเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ย คุณและเขาน่ะ อาจจะแยกจากกันอีกก็ได้นะ ถ้าครั้งนี้ได้กลับมาแล้วนะคะ อ่านฟัง ปากแม่หมอนะคะ ให้หนักแน่นนะ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องแยกจากกันไปอีกนะคะ มันอุตส่าห์เป็นไพ่6ถ้วยเนาะซึ่งเป็นไพ่ Reconcile เนาะก็คือเป็นไพ่ที่ได้กลับมา reunion นะคะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเดินทางที่เกิดขึ้นด้วยความตั้งใจอยากมาหา แล้วก็เป็นสิ่งที่เขานะคะ อยากจะเซอร์ไพรส์คุณอะไรอย่างเงี้ย จงทำจุดเนี้ยที่ได้มาเจอกันอย่าประมาทนะคะ อย่าฟังเสียงคนอื่นมากมากจนเกินไปอะไรเงี้ย จนทำให้คุณและเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำให้การพบกันในครั้งนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแหละ แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับ พฤติการของคุณและเขานะคะณช่วงเวลานั้นที่เจอกันนะ ไหนมาดูซิว่าขอแนวโน้มขยายไพ่หกถ้วยกลับหัวเนี่ยสัก3ใบนะคะ ขอแบบว่าเอาชัดๆเป็นแนวโน้มแล้วก็เป็นคำแนะนำด้วยเลยนะคะ ให้กับคุณชาวลัคนาราศีเมษหน่อยค่ะ โอเค ขอ3ใบนะ แต่ว่ามันขึ้นมา4ใบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต อันนี้เป็นไพ่ขยาย The High Priestess นะคะ The High Priestess ขึ้นคู่กับ Devil นะคะ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าขัดแย้งกันอะThe High Priestess เนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิงนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยได้ใช้สติ ได้ใช้เซนส์ของคุณเอง อย่าเชื่อใคร อย่าเชื่อ Devil นะคะ คนที่ไม่หวังดีหรือเจ้ากรรมนายเวรที่พยายามที่จะ กรอกหูคุณให้คุณน่ะทำตาม ในส่วนโสตประสาทที่มันบอกว่าที่มันพูดแต่เรื่อง negative อะคืออย่าไปเชื่อนะคะ ให้ใช้ sense ของคุณนะคะ เพราะว่าคุณนะมี sense ที่ชัดเจนอยู่มากๆ หรือถ้าคุณฝันนะคะ ก็ให้ pay attention นะคะ กับสิ่งที่คุณฝันก่อนที่คุณจะเจอเขานะ เนี่ย แต่ถ้าคุณนะคะ คุณและเขาเนี่ยมาเจอกันแล้วคุณใช้สติค่อนข้างดีเนี่ย ไม่หลงไหลไปกับสิ่งที่แบบว่า Devil มันนำพาคุณและเขานะ มันจะมี moment ที่แบบว่า แบบโคตร passion เลยอะ มีความหลงไหลกับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความรู้สึกที่คุณและเขาอะหลงไหลต่อกันอะมันจะเกิดขึ้นนะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงาน Devil มากกว่านะคะ เป็นพลังงานเจ้ากรรมนายเวรเนาะที่พยายามจะแบบมาก่อกวนคุณกับเขาอะเพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ที่แบบ defensive เนาะ เป็นไพ่ที่ขึ้นมาแล้วบอกว่า คุณน่ะอาจจะสร้างกำแพงกับเขานะ ถ้าการกลับมาในครั้งนี้ของเขาแล้วมันไม่ work มันเหมือนกับว่ามี เนี่ยมันเป็นบททดสอบอะจากโชคชะตานะคะ ว่าคุณและเขาจะผ่านไปได้ไหม แต่ ในท้ายที่สุดมองว่าคุณอะจะผ่านไปได้ เพราะว่าคุณอะมี sense เป็นของตัวเองแล้วก็แรงมากนะคะ เป็น sense แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอะอยาก คนเนี้ย อีกความหมายหนึ่งอ่ะอาจจะหมายถึงว่าคุณอะมีสิ่งที่อยู่ในใจแล้วอยากจะพูดเนี่ย คุณอะจะได้พูดมันด้วย เออ เป็นสิ่งที่แบบว่าเป็น sense ของคุณที่คุณอยากจะบอกจะเล่าถึงให้กับเขาได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย เออ จงใช้ sense นั้นให้เกิดประโยชน์นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วไพ่ The Oracle นะคะ อยากบอกอะไรนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ไพ่ The Oracle อยากบอกอะไรคะ ขอสามใบแล้วกันเนาะ It is safe for you to love เห็นไหม Let your friend help you นะคะ แล้วก็ retreat โอ้ retreat อ่ะ มันขึ้นมาคล้องจองกับไพ่หกถ้วยกับหัว retreat คือการแยกจากนะคะ จากกันไปก่อนเพื่อที่จะได้แบบว่า ให้ไปอยู่กับความสงบ ให้ไปแยกย้ายกันเพื่อให้ตื่นรู้อะค่ะ มันเหมือนกับไพ่ใบนี้อย่างที่ต่ายบอกอะมันมีแนวโน้มนะว่าถ้าคุณอะกับเขามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณไม่ได้ใช้สตินะคะ คุณกับเขาอาจจะต้องแยกกันอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย let your friend help you ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนของคุณนะคะ สามารถที่จะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเป็นตัวกลางได้นะคะ ก็ให้เพื่อนเข้ามาช่วย แต่ก็อย่าฟังเพื่อนมากจนเกินไปนะ เพราะว่าอะไร ให้รู้ไว้ว่ารักในครั้งนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบัง ไม่มีอะไรที่จะต้องระแวง เพราะมัน safe นะคะ มันปลอดภัยที่จะรักนะ กับคนเนี้ย เออไพ่คือยังขึ้นมาเลยว่า มันปลอดภัยที่จะรักนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใช้สติมันเป็นการทดสอบของโชคชะตานะคะ The Wheel of Fortune ขึ้น มันเป็นการทดสอบว่าคุณเนี่ยจะหนักแน่นพอไหม อย่างที่บอกคือให้หนักแน่นนะคะ เพราะอะไรไพ่ขึ้นมาการันตีว่า it is safe for you to love เพราะฉะนั้นก็อย่าไปฟังคนที่เขาไม่หวังดี เนี่ยมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จะตามมา คนพวกเนี้ยคือเราสกรีนดีๆว่าจะให้เข้ามายุ่งใน จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจกับรักครั้งนี้ไหมนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย อย่างที่บอกมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลถ้าคุณเลือกไม่ดีนะ โอเค มาดูซิว่าแล้วถ้าเขานะคะ พูด หรือบอกอะไรกับคุณได้เนี่ย เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ เยี่ยม เยี่ยม ไพ่สี่ใบนะคะ I don't react นะคะ when people mention you นะคะ I lost myself for a little while นะคะ <laughs> I'm starting to understand our connection เนาะ I wish I had treat you better นะคะ เขาบอกว่า เขาอะ พยายามที่จะไม่รับฟังคนอื่นเนาะไม่ว่าคนอื่นจะพูดถึงคุณในลักษณะแบบไหน เขาก็พยายามที่จะไม่สนใจเนาะไม่ react นะคะ ก็คือไม่ได้สนใจ แล้วแต่จะพูดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นความหมายแบบนี้ก็ได้ หรือเขาทำเป็นไม่สนใจเนาะเวลาที่คนอื่นพูดถึงคุณอะไรเงี้ยแต่ว่าในใจคือวางแผนแล้วว่าจะมาหาคุณ วางแผนที่จะ ยังไงก็จะอยากจะกลับมาเซอร์ไพรส์อ่ะเออแต่การกลับมาครั้งนี้ถ้าเซอร์ไพรส์แล้วคุณไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้เนาะที่ทำให้คุณกับเขานะขัดแย้งกันI lost myself for a little while นะคะ ในส่วนช่วงเวลาที่เขาหายไปอ่ะมันเป็นช่วงที่เขาแบบว่า หลบเข้าไปเพื่อที่จะ ไปรู้จักไปรู้ใจตัวเอง หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ เพราะว่าคุณมีไพ่ The Hermit แล้วกลับหัวแสดงว่าเหมือนคุณอะ ไปเข้าโหมดที่แบบว่าไปอยู่ในถ้ำคนเดียวก่อนอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เออ อันเนี้ยอาจจะเป็นคุณที่เขาพูดถึงว่าคุณหายไปไหน คุณหายไปอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณกำลังหลงทางอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งของการคบกันอะไรเงี้ย I'm starting to understand our connection เขาเข้าใจแล้วนะคะ ในการที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาอาจจะมั่นใจก็ได้ว่า อ๋อ นี่มันเรียกว่าความรักหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ เขาอาจจะอยากวิ่งกลับมาเพื่อจะตามหาความรัก แล้วก็รักแท้ ในสิ่งที่เขาคิดว่า เออ เนี่ยมันเป็นความรักนะ เออ คนเนี้ย เราเข้าใจแล้วว่า ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย I wish I had treated you better นะคะ ถ้าเขากลับมาครั้งเนี้ยเขาคาดหวังนะว่าเขาอ่ะจะดูแลคนที่ดีขึ้น แล้วแต่ว่านะ สิ่งที่เขา plan เอาไว้แล้วก็เซอร์ไพรส์อ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมา แล้วก็แบบเป็นคนที่ดีขึ้นให้กับคุณอะไรเงี้ย เออ มันเลยแบบ คุณอาจจะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณไม่ไว้ใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ จากคนแบบนี้แล้วก็กลับมาเป็นแบบนี้เฮ้ยมันใช่ มันเชื่อใจได้ไหมอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าเชื่อใจได้นะคะ เพราะว่า it is safe for you to love เนาะ เออ ก็อย่าเกรงอย่ากลัวมากนะคะ ถ้าความรักครั้งนี้คุ้มค่าที่จะรักก็จงรักเถิดนะคะ มันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆในการที่เราจะได้เจอใครสักคนหนึ่งแล้วทำให้หัวใจเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่ใช่ว่าเราจะรักใครก็ได้ มันไม่ใช่ใครก็ได้ มันเป็นใครสักคนแต่ว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมีนาคมนี้ แต่ก็ <sighs> ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาอ่านให้ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้แต่โฟลว์มากๆเลยคือ อาการป่วยของแต่มันก็หายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าการที่พูดแล้วมันโฟลว์เนี่ยมันหมายความว่าเลือดลมนะคะ เลือดมันขึ้นไปสูบฉีดถึงสมองไปจริงๆ แล้วสมองก็สั่งงานนะคะ สั่งระบบประสาทให้สามารถพูดได้อย่างคนปกติแล้วนะคะ ก็ดีใจกับต่ายด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วแต่ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันสุขสมหวังแล้วก็มันยังปลอดภัยที่เราจะรักก็ขอให้ทุกคนได้รักแล้วก็ได้สมหวังนะคะสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณ Subscriber นะคะ ขอบคุณผู้ชมใหม่แล้วก็ขอบคุณผู้ชมเก่าที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคนที่รอคลิปคนโสดนะคะ เดี๋ยวมีคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ